หลังจากที่เราสร้าง Database เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อไปจะมาสร้าง Standard Doc นะคะ เป็นข้อมูลรายละเอียดข้อมูลที่ผู้ใช้จะกรอกในแบบฟอร์ม แบบฟอร์มแบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ก็นี่แบบฟอร์มแบบนี้ที่เราจะ อ่ะ นี่คือแบบฟอร์มใบบันทึกสินค้า ก็ข้อมูลที่เรากรอกที่ user จะกรอกในเนี้ย พวกเนี้ยจะไปเก็บใน Standard Doc ที่เรากำลังจะสร้างต่อไปนี้นะคะ แต่ว่าตัวอย่างที่เราจะทำเป็นใบสมัครงาน โอเค ก็เข้าที่ document dot exe นะคะ มันก็จะได้ อ่า หน้าตาโปรแกรมการสร้าง Standard Doc มาแบบนี้ ก็ไปที่ Data คลิกขวาที่พื้นที่ว่าง แล้วก็กดที่ New Section นะคะ Section Name เนี่ย ก็จะตั้งเป็น เอ่อ Profile ค่ะ กดโอเค จะได้ Section Name Profile มาปุ๊บ มาที่ Item คลิกขวา Add Item Name ตรงนี้ก็สร้างเป็นชื่อเดียวกับเมื่อกี้เลยนะคะ Profile Type Type นี่จะมีสองแบบนะคะ แบบ Fix กับแบบ Sequence มันจะมันต่างกันยังไง ดูตรงนี้ ในแบบฟอร์มที่เราสร้างนี้ จะเห็นว่ารูปแบบการกรอกข้อมูลจะมีสองรูปแบบก็คือ ส่วนบนแบบนี้คือพิมพ์พิมพ์เข้าไปที่เป็นช่องเป็นช่องใน text box นะคะ แบบนี้เรียกว่าแบบ Fix ส่วนแบบนี้ อ่า เรียกว่าแบบ Sequence นะคะ คือข้อข้อมูลเนี่ย เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆ มันก็จะมาแสดงในตรงนี้ เป็นแบบ อ่า ข้อมูลมันจะอย่าง Stock Count ตรงนี้นะคะ ข้อมูลก็จะมีได้หลาย ได้หลายชิ้น หลาย item อันนี้คือแบบ Sequence ส่วนแบบ Fix ข้างบนเนี้ย ข้อมูลมันจะได้ มันจะมีได้แค่ อ่า ข้อมูลเดียวนะคะ อย่าง โอเค ก็อันนี้เราสร้างแบบ Fix ก่อนก็ Add item item ตรงนี้คือ อ่า ข้อมูลที่จะใส่เข้าไป อ่า user จะพิมพ์เข้าไปในในฟอร์มนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง มี name อ่า เสร็จแล้วก็ string นะคะ กด apply add item มี age อายุ ไปสมัครมีอายุด้วย ต่อไปก็ position salary สุดท้ายเบอร์โทรนะคะ นี้เป็นตัวอย่างค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับตัวอย่าง โอเค แบบ fix เสร็จเรียบร้อย save แล้วก็มาสร้างแบบ sequence นะคะ เหมือนเดิม แบบ sequence ก็จะให้ชื่อ work อ่ะ แบบ sequence นี้เราจะเก็บข้อมูลของบริษัทที่ผู้ใช้เนี่ยเคยทำงานมาก่อนนะคะว่า เอ่อ เคยทำงานบริษัทอะไรมาบ้าง เงินเดือนเท่าไหร่ ตำแหน่งอะไรมาบ้าง ซึ่งเขาอาจจะเคยทำงานมาหลายบริษัท ข้อมูลก็มีได้หลายข้อมูล เราก็เลยใช้แบบ sequence นะคะ โอเค แล้วก็คลิกที่ work มา item คลิกขวา add item เหมือนเดิม name ก็ work เหมือนเดิมนะคะ อ่า เปลี่ยน type ให้เป็น sequence เสร็จแล้ว add item เมื่อกี้มีอะไรบ้าง ข้อมูล sequence ก็จะมีบริษัทนะคะ company โอเค works work start นะคะ อ่า work start ด้วยเท่าไหร่ อะไรยังไง โอเค add item ต่อไปก็ end start สุดท้าย position โอเค อ่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลแบบ sequence นะคะ เอาแบบคร่าวๆก่อน เราทำแค่ตัวอย่างเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็ save ก็จะได้ข้อมูลครบแล้วนะคะ ที่เราต้องการ เสร็จปุ๊บ กดที่ export เอ็ก เอ็ม แอล ก็มันก็จะให้เราเซฟมาเป็นแบบ เอ็ก เอ็ม แอล นะคะ ก็ตั้งชื่อ อ่ะ เอาเป็น job เอ็กซ์ เอ็ม แอล ละกัน ก็ดูว่าเราเซฟไว้ไหนนะคะ จำไว้ด้วย โอเค เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเช็คดูว่าที่เราเซฟไปเมื่อกี้ โอเคไหม นี่นะคะ job เอ็กซ์ เอ็ม แอล โอเค มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น อ่า เอ็กซ์ เอ็ม แอล ไฟล์ แต่ว่าอันนี้ก็ อ่ะ ตัวนี้ก็ปิดไปเลยนะคะ สร้างเสร็จแล้ว พอดี เอ็กซ์ เอ็ม แอล ไฟล์เมื่อกี้มัน format ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเอาเข้าโปรแกรมให้มันจัดการเรียงข้อมูลให้อ่านง่ายกว่านี้นะคะ โอเค ก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะคะ เซฟ อ่ะ นี่ ก็ข้อมูลแบบ fix นะคะ เนี่ย สมมติว่าชื่อ user เป็นนาย A เราพิมพ์เข้าไปปุ๊บ นาย A ก็จะมา มาโชว์อยู่ตรงนี้ นาย A อันนี้ อ่า อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติ โอเค ส่วนแบบ แบบ sequence มันจะขึ้นมาเป็น item แบบนี้ เราสร้าง standard doc ขึ้นมา มันจะ generate อ่า ข้อมูลมาให้หนึ่งถึงบรรทัดอย่างเงี้ยอัตโนมัตินะคะ ก็เราก็ลบ อ่ะ อ่ะ ยังไม่ต้องลบก็ได้ โอเค เรียบร้อย